มาค่ะนับแปดกับคน
Oh my god
ตกใจเลย
น้ำตาล คน
ความดุดันเรื่องนี้มันจะขนาดไหน
แค่ซิกแพคก็ดุแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่พูดดังวะ ไม่ก็เรื่องนี้มันมันจะดุดันจริงๆมันมีหลายหลายโหมดเหมือนกันในแง่ของมวยไทยก็คือจะดุดันในสไตล์มวยไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของดราม่าก็เข้มข้นมากๆดุดันมากๆความรักเราก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ดุดันเหมือนกันเหรอคะ
เรียกว่าเข้มข้นเข้มข้นเหมือนกันความรักของเนี่ยครับหนุ่มสาวเรื่องของครอบค่รัวของเพื่อนด้วย
อ่าเข้มข้นค่ะ ใช เพื่อน
อยากไปอยู่ว่านี่มันต้องถ่ายทำต้องเตรียมตัวแค่ไหนเพื่อที่จะห้าม
ก่อนก่อนถ่ายทำก็คือต้องไปเรียน
ใช่ครับว่าเรียนมวยเรียนเข้าคอร์สเรียนมวยท่ามวยไทย ก็ฝึกกับต่างชาติบ้าง
คนนี้เขาเตะแรงมากนะผมเดินผมเดินเข้าไปในยิมก็คือแบบปั๊บ
ปัง
ปั๊บโอ้ใครเตะอ่ะโอ้โหอองเหรอ
ค่อนข้างจะบ้าพลัง
แล้วผมต้องเข้าฉากกับเขาผมนี่คือหวั่นเหมือนกันนะเตะหนักมาก
อยาก
กลัวตัวค่ะ
อยากถอนตัว
ไม่ทันแล้ว
ถอดไหมไม่
ไม่ทันแล้ว
จริงๆพอถ่ายทำมันต้องเล่นจริงของเราต้องภาพ
มันต้องมีความจริงด้วยครับแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนพอใกล้ๆปุ๊บเราก็ต้องซอฟต์ลงอ่ะมันจะเหนื่อยกว่าปกติที่เราจะใส่แรงไปเลย
ใช่ ใช่ไม่งั้น
มีมีเต็มเต็มมือเต็มไม้เต็มกันบ้างไหม
มีได้แผลกลับมา
พลาดบ้างไหม
ก็จะมีครับมี
ส่วนมาก มีบ้าง
ใครใครใครหมายถึงว่าใครเจ็บใครเป็นผู้รองรับไม่เจ็บ
แต่ถ้า ก็มีพลาดกันบ้าง
ผัดผัดกันรองรับผัดกันรองรับครับผม
แต่ถ้าผมเข้ากับนักมวยจริงๆอ่ะผมก็คือโดนจริงเหมือนกันนะ
โอ
เพราะบางที
้
เขา
พี่ๆนักมวยคือเขาแบบต่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ตบผมก็โดนจริงอ่ะแอบจุกเหมือนกัน
อืม
ออกเป็นไงบ้างนี่เรื่องแรก
ใช่ผมเป็นเรื่องแรก
เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องต้องเข้าคอร์สหลายคอร์ส train หลายอย่างทั้งเรื่อง acting ทั้งเรื่อง บวกกับเรื่องมวยไทยด้วย ต้องเข้าเวทีก็ต้องฝึก แต่ดีที่แบบเป็นคนดูมวยอยู่แล้วไงก็เลยแบบพอรู้กติกาด้วย
เชนสีผมด้วย
ใช่ด้วยความ
นี่เพิ่งไปกัดมา
พาไป ใช่เลยดูแบบร้อนแรง
โอ้ย
ใช่ครับผม
อย่างน้ำตาลอยู่ในกองเรามึนไหมมึน
ขา
มึนไหม
จ้ามึง
โดนต่อยบ้างไหม
โดนต่อยอะ อ๋อก็ คือจะบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยปกติแล้วผู้จัดการเมาผู้จัดการหน่อย
เออ
ผู้จัดการเนี่ยก็จะไปกองสักประมาณแบบ week หนึ่งสอง
ชื่อได้
week อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบชื่อส้มชื่อวีชื่ออะไรอย่างเงี้ยปกติก็จะไปแบบเบาๆชื่อหน่อง
เออพูด เออเออ
อ่าเขาจะเป็นแบบสามสาว Powerpuff Girl
โอ้
เรื่องนี้ไปตลอดเลยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในห้องนักแสดงนะคะอยู่ข้างเวทีมวย
เขาอาจจะไปดูพื้นที่ให้ว่าเรายืนตรงไหน
เออ
ใช่เพราะว่านอกจากน้องๆแล้วก็ยังจะต้องแบบมีทีมนักมวยเพราะว่าเรามีสังกัดไงเราเราเป็นเจ้าของค่ายดังนั้นเราจะมีนักมวยเยอะมากและนักมวยของเราคัดมาแล้วค่ะก็บางทีอาจจะทานน้ำมันมวยไม่ทั่วถึง
ไปช่วยเขาทาเหรอ
ไม่ช่วยว่าทา
แรงมาก
และการดูแล เรามึนมั้ยน้ำตาลมึนมั้ยเห็นเขาป้าป้ากันเนี่ย
มึน เราเรียกว่าเราจิ้นเขา
โอ้
เหมือนวายนิดนึงเวลาเขาคุกวงในอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเห็นผู้ชายสองคนถอดเสื้อแล้วก็มองมองตากันนะ
เฮ้ย
เออ
คือเรา inner ก็คือแบบจะจะ
แล้วแบบว่า
จะตีกัน
แบบจะบวกกัน
จะตีกันแต่เรารู้สึกว่าว้าวร้อนแรง
เออ
ถ้าบวกมันเป็นยังไงบ้างพอเขานัวกันเนี่ยพอมันต้องคุกกันน่ะ
เข้าใจไหมว่าเวลาแบบว่าหมัดแลกหมัดเหงื่อแลกเหงื่อแล้วมันแบบอะไรเนี่ย เขาเป็นแฟนหนูนะในเรื่อง
เรายังอยู่ครบทุก อี พี นะ
ครบทุก อี พี เราเป็นตัวเหมือนกล้องวงจรปิดอะที่เข้าไปไหนแล้วเราจะต้องไปดูสายตาของคุณผู้ชมคือสายตาเราใช่
แต่เราเรื่องย่อสรุปเส้นเรื่องมันเป็นยังไง
นับแปด
ตายแล้ว
เออตายแล้วตายด้วย
หรอคะ ก็สำหรับเรื่องนับแปดนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการกีฬามวยไทยนี่แหละค่ะคือเป้าหมายของเราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเจ้าของค่ายเราก็อยากจะมีค่ายมวยแล้วก็อยากให้วงการมวยเนี่ยเป็นกีฬาที่ขาวสะอาดปลอดการพนันเราก็เลยพยายามหานักมวยที่แบบจะมายืนเคียงข้างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดเดียวกัน
มีความคิดเดียวกันมีอุดมการณ์เดียวกันซึ่งแต่ละคนในเรื่องนี้ก็จะมีเส้นเรื่องเป็นของตัวเองมีความรักมีความแค้นมีการแย่งชิงมีอุดมการณ์เยอะแยะมากมายบอกเลยว่าครบรสสนุกมากๆ
พี่เดี่ยว
ครับผม
คนดีแน่ๆอีกแล้ว
เรื่องนี้เป็นคนดีครับคนนี้เป็นคนดีจริงๆเย้
คุณท่านจะไปไหน
ขอโทษ
อันนี้ย้อนยุคย้อนยุค
คะ
ขอโทษเรื่องชุดก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ
กลับเข้ามา
อ่า
ต้องมีถ่ายคลิปต่อด้วยชุดนี้
อ่า
<laughs> แล้วก็เพิ่นว่าได้ได้มีโอกาสได้แสดงในเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ก็ผมจะเป็นผู้จัดการค่าย
ค่ะ
นะที่เติบโตกับมาเติบโตมากับน้องน้ำตาล
ขอแทรกได้ไหม
จ๋า
ผู้จัดการค่ายแซ่บมากเรื่องนี้เขาต่อยด้วยอันนี้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อเยอะครับจะมีคือเรื่องผมเนี่ยอดีตเป็นเป็นนักกีฬาอดีตเป็นเป็นนักมวยของของค่ายคุณพ่อของนางเอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกิดมีการบาดเจ็บอุบัติเหตุต่างๆทำให้ไม่สามารถชกได้ก็เลยผันตัวมาเป็นผู้จัดการค่าย
ค่ะ
เติบโตกันมาก็ดูแลนักกีฬาจัดการแข่งขันอะไรต่างๆแล้วก็ มีจะมีให้เห็นนิดๆว่า
อ่า
อ่ารู้สึกรู้สึกอะไรกับนางเอกอยู่บ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยและด้วย
ที่กันงานเนี่ย
สวย
เอ่อด้วยที่การงานด้วยความแบบ
เราสวย
<laughs> จริงด้วยความเป็นแบบเราคุณพ่อเขาดูแลเรามาอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้คุณกตัญญูต่างๆเราก็ไม่สามารถจะไปแบบอาจเอื้อมอะไรประมาณนี้นะฮะใช่ก็จะมีจะมีส่วนตรงนี้ด้วย
ค่ะ
สวยอะเนาะนางเอก
อาถูหน่อยอาถู
เอออ่ะอ่ะน้อง
เอมี่เอมี่
แนะนำตัวลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอมี่อุทานพรนะคะ ก็รับบทเป็นธิดาค่ะในเรื่องนี้เป็นน้องสาวพี่พลค่ะ ก็จะอยู่ในบ้านของพี่พล เป็นครอบครัวของพี่พล ก็จะเป็นแบบ feel feel เหมือนเด็กซนๆแก่นๆแบบว่าที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุนให้ไปต่อยมวย แต่ว่าชอบชอบในกีฬามวยรักในกีฬามวยในเรื่องค่ะ ก็ อาจจะเป็นเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งต้องรอติดตามค่ะว่าในเรื่องเนี่ยหนูเป็นเส้นยังไงเป็นตัวละครลับแบบไหน แล้วก็ ต่อยมวยเหมือนพี่ชายไหม
อ่า
ใช่ค่ะ หนูได้ไปเรียนมวยด้วยค่ะ ก็เรียนค่ายอาจารย์สามารถค่ะ ก็ ระหว่างถ่ายทำก็มีเจ็บจริงด้วย ใช่ อย่างเส้นแบบเส้นเลือดแตกอะไรนิดนึงใช่
ค่ะ
ไม่นิดนะ
น้องเตะหนักหน่อย
พี่สามารถบอกว่าถ้าฝึกความแข็งแรงในการรับ
อ๋อ
แบบให้ได้อีกนิดนึงอ่ะคือแบบท่าเขาสวยการออกแรงเขาดีมากไปเป็นแบบนักมวยจริงๆได้เลยอ่ะ
ลองลองเตะพี่เดียว
ฮะ
นะฮะ
โอ้เลย
น้องเตะได้แต่ผมอายุตอนนี้อาจจะรับไม่ไหว
อ่าน้ำตาลโพส
อ่ะสุดท้ายแล้วน้ำตาลกับโพสให้ฝากดูว่าคนดูดูแล้ว อยากให้ดูตรงไหนเป็นพิเศษหรือว่า
<laughs> ดูดูแววตา
ให้ดูเส้นให้ดู
ตาก่อน ตาก่อน
น้ำตาลให้ดูเส้นเลือดหรือเส้นเอ็น
เราจะได้จบ
ให้ดูเส้นเลือดหรือเส้นเอ็น
เอ็นไหนครับ
เอ็นเลือด
ก็ ไม่ก็อะไรกูเซ่
ถ้าพี่โรจะเอาพี่ก็เอานะ
เรามาถึงจุดนี้แล้ว ค่ะ ก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับนับแปดนะคะเชื่อว่าเป็นละครที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วก็มีความมันในของเรื่องกีฬาในการต่อยมวยอะไรเงี้ยแล้วก็มีความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวความรักหนุ่มสาวความรักแบบเพื่อนอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะคะที่สำคัญเชื่อว่า อาชีพนี้อาจจะเป็นแบบ อะไรอะ อ๋ออาชีพนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนอีกด้วยในการแบบต่อสู้ไม่ยอมแพ้ค่ะ
ครับ
อ่ะ
พูดได้ดีมากก็
อ่ะ
ก็ฝากกันสั้นแล้วกันนะครับผมก็เป็นข้อคิดของเรื่องนี้นะครับผมว่าต่อให้เราล้มกี่ครั้งเนี่ยเราต้องลุกขึ้นมาสู้กับปัญหาให้ได้
เลิศ
ใจมาก
ได้ดูเมื่อไหร่ได้ดูเมื่อไหร่
ไม่รู้เมื่อไหร่
on air วันแรกนะครับวันที่สองมิถุนายนนี้นะครับผมทางช่องสามนะครับกดสามสิบสาม
อ่าวันจันทร์อังคาร
ทุกวันจันทร์อังคารครับสองทุ่มครึ่งครับ
เออ
ครับ
ลมแล้วลุก
เราจะลุกอย่างเดียวเลย
แป๊บนึงดูยังไงเมื่อกี้เนี้ย
ดูยังไง
ชอบลุกอะไรนะเนี่ย
อ่า
ภาพโดน